กลับมาพบกับผม Toze Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับ กับอยุธยาพาเพลินนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เซ็นทรัลอยุธยาครับ ก็ดูจาก ฝาท่อก็รู้แล้วครับว่าเซ็นทรัลอยุธยานะไม่ใช่เซ็นทรัลจังหวัดอื่นแน่นอนนะครับ เป็นอยุธยาแน่นอนสุพรรณก็ไม่ได้สระบุรีก็ไม่ได้อ่างทองก็ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเป็นของอยุธยาแน่นอนนะครับ ก็นี่ครับโอ้โห มันมีระฆังอยู่ข้างบนด้วยนะครับ ตอนนี้ แล้วก็มีโอ่งด้วย นี่ครับ เห็นชัดๆแล้วว่ามีโอ่ง นะครับ แป๊บเดียวครับก็จะออก นอกห้างแล้วนะครับ ตอนนี้ผมอยู่บริเวณนอกห้าง นะครับ แล้วก็นี่ครับมีคำว่าอยุธยา นะครับ นี่ครับ แล้วก็ ตรงนู้นครับไกลๆมีป้ายนะครับ แล้วก็มีกระบะมีกล่องอะไรไม่รู้ครับเยอะแยะมากมาย นะครับ แล้วผมบอกได้เลยว่าคุณมาคุณต้องประทับใจแน่นอนนะครับ เพราะมีบึงด้วย นะครับ นี่ครับมีบึงด้วยนะครับ สวยๆครับสวยๆ สวบเลยครับสวยๆครับ ยังไงก็ได้ครับอย่าแค่อย่าทำมือถือตกน้ำก็พอ นี่ครับ เซ็นทรัลอยุธยา นะครับ เปิดมาได้ประมาณ เท่าไหร่นะ4 เดือนราวๆนี้เนาะ ห้างยังดูใหม่ๆอยู่เลยนะครับ แล้วก็จะมีสะพานข้ามด้วย สะพานแห่งรักหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบ นะครับ แต่อย่าลืมมากันให้ได้แล้วกันนะครับ กับเซ็นทรัลอยุธยาครับ จากฝาท่อนั้นมาฝาท่อนี้ครับ จบที่ฝาท่อนี้เลย นะครับ รู้เรื่องโอ้สวยมากๆ นะครับ เป็นปลาตะเพียนนะครับ ผมเพราะว่าอยุธยาเขาเด่นเรื่องการสานปลาตะเพียนเนาะ นะครับ โอเค แล้วพบกับผมต่อในสถานที่ต่อไปจะเป็นที่ไหนเดี๋ยวว่ากันทีช่วงนี้พักก่อนสักครู่หนึ่งครับ